แล้วมาดูบทสรุปอันสุดแสนจะเร้าใจในศึกดวลทวยเทพเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันระหว่าง Roy กับฉีเฉียงเฉียง พลัง 395 ล้านเจอกับ 395 ล้านศึกตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการโคจรมาพบกันของสองสุลต่าน และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับเรามาดูศึกดวลทวยเทพประจำสัปดาห์นี้นะครับทั้งฝั่ง Roy ครับใน meta โกเกสึครับเจอกับฉีเฉียงเฉียงครับใน meta ของสุลต่านตีกันนะครับด้านขวามือนะครับพลัง 395 ล้านครับฉีเฉียงเฉียงด้านซ้ายมือเป็น Roy ครับพลัง 395 ล้านเหมือนกันนะครับมาดูกันว่าการเจอกันของสองสุลต่านน่านฟ้าเมืองไต้หวันเนี่ยจะเป็นไงบ้างครับทั้งฝั่ง Roy ครับเล่นเป็นเกลวินนะครับสาย speed เปิดก่อนนะครับส่วนทางฝั่งขวามือครับฉีเฉียงเฉียงครับเล่นเป็นสายเคาน์เตอร์นะครับใส่ตัวของพุริพิซเนอร์ครับมาเล่นตรงนี้ครับแทนเจ้าเกลวินนั่นเองนะครับมาดูกันว่าทีมไหนครับทีม speed และ damage ครับกับทีมตั้งรับรอเคาน์เตอร์ครับมันจะโหดกว่ากันนะครับทางฝั่ง Roy ครับ ultimate skill ครับยิงจีนอสครับ1ที45 ล้าน damage แล้ว Angel Crush ครับใส่ทางฝั่งเกลวิน1ดอกมาโอ้โหจังหวะนี้ครับแล้วทางฝั่งตรงนี้ ทางกวงจีนอสของ Roy นี่ติด stun ด้วยแล้วตรงนี้จีเฉียงครับยิงซ้ำอ่ะ25 ล้าน damage ระเบิดโอ้โห1,000 ล้านครับโอ้โหระเบิดเผาไหม้ดอกเมื่อกี้ครับบ้าไปแล้วครับ 1,000 ล้าน damage ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเลขแทบจะทะลุจออยู่แล้วนะครับเผา 1,000 ล้านครับ ใน meta ระยำใจตรงนี้นะครับเจนอนครับก่อนที่จะโดน nerf โดยยุงแดงครับกับตัวของแฟดประกายแสงครับตรงนี้ถือว่าเฉิดฉายครับแล้วเผามาจังหวะนี้โอ้โห 2,800 ล้านครับ มึงบ้าไปแล้วครับ โอ้โหเผามาแบบไม่เกรงใจใครเผาแบบดิจิตอลครับระเบิด damage มา 2,800 ล้านครับแล้วจังหวะนี้ Angel Crush ปั๊บหนึ่งทีโอ้โหติด stun ไปเหมือนกันครับตรงนี้โลขึ้นไปแล้วแล้วก็ Angel Crush หนึ่งดอกใส่ทั้งฝั่งเกลไม่ใช่เกลวิน Hellfire Flame ครับแม้แต่ meta นี้ใน Hellfire Flame ครับโอ้โหเผารัวๆกับเจนอสนี่มันช่างเร้าใจจริงๆครับแล้วจังหวะนี้โอ้โห42 ล้าน damage ครับแล้วโกเกสึครับหินฟาดหน้ามันหนึ่งทีโอ้โห meta นี้โกเกสึแกก็เอาสุดเหมือนกันครับและ Angel Crush ครับ1ดอกโอ้โหติด stun รัวๆ3 target ครับทางฝั่ง Roy โดนพูริพิซเนอร์ครับไล่ ulti ไล่ stun รัวๆครับแผนนี้ครับกะจะมาจัดการ Roy แบบยืนเป็นตอไม้ฮะแล้วดูว่ายิงเผาระเบิด damage โอ้โหแล้วดูเจนอสมันโหดจริงๆครับใน meta นี้ฮะ ตอนนี้ก็ต้อง เริ่มที่จะตก meta เนี่ยแฟดประกายแสงมาครับพ่อทุกสถาบันจริงๆครับเรามาดูจังหวะนี้ครับว่าทางฝั่ง Roy จะสวนยังไงครับด้านขวามือครับตรงนี้ฉี่เฉียงเฉียงแล้วด้านซ้ายมือ Roy ยิงซ้ำมาดอกนี้ปื้มมาโอ้โห123 ล้านระเบิด 1,000 ล้านครับ โอ้โหดอกนี้ครับ ระเบิด damage เป็นพันล้านนะแม่เจ้าโวยโอ้โหจังหวะนี้ มาแล้วตรงนี้ King Engine ครับ ตอกแตกตอกแตกมาใน phase 1ครับแล้วต่อกันมาใน phase ที่2ครับ phase ที่2มาตรงนี้เกลวินนี่แกยังโดนขโมยตัวอยู่เลยฮะยังไม่กลับมาครับเกลวินตัวนี้ฮะ และแองเจิลครัชครับโอ้โห stun รัวๆครับแผนนี้ของเฉียงเฉียงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า Roy นี่แกโดน stun รัวๆครับแล้วจังหวะนี้ไม่มีเกลวินเตะเปิดด้วยโอ้โหเลยไลน์ ulti มาแล้วเกลวินกลับมาแล้วแม่จ๋าจังหวะนี้ มาครับ Hellfire Flame ปาด แล้วก็ปาดหน้าเค้กป้ามา ดอกนี้63 ล้าน damage ยังไม่ติดเผาไหม้นะครับเดี๋ยวมาดู phase นี้ครับถึงเวลาแล้ว King Engine ตอกแตกตอกแตกแล้วก็กระทืบหน้าหนึ่งที่โอ้โห Roy นี่ โกยสื่อเอาหินฟาดหน้าเอาเฉพาะแบบสุดเท่สุดเฟี้ยวแล้วดอกนี้ยิงอันนี้เป็น skill จากเจนอสพ่อทุกสถาบันเข้าไปดังนี้ดอกนี้แล้วระเบิด damage โอ้โหยังไม่ระเบิด damage แล้วระเบิด 1,000 ล้านอีกแล้วครับโอ้ระเบิดเป็นพันล้านครับโอ้ทั้งฝั่ง Roy ก็ระเบิดเหมือนกันครับ ดอกนี้ต่างคนต่างระเบิด damage เข้าไปครับโอ้โหเน้นๆกันเลยฮะ แต่ตรงนี้ทางฝั่งของ โกเคสเซอร์นี่แก buff โลอมตะอยู่นะครับ มีติดไม่ย่อท้อมาตรงนี้ buff โลอมตะรัวๆ buff โลอมตะเน้นๆครับ แล้วจังหวะนี้ยิงขึ้นมาปึ๊บมาโอ้โห ดอกนี่ระเบิด580 ล้านครับ แม่จังหวะนี้ เอาละครับ มาตรงนี้ ultimate skill จากฝั่งเจนอสครับฉีเฉียงยิงซ้ำมายิงซ้ำมาเน้นๆยิงซ้ำมาแน่นๆแล้วระเบิดอีกแล้วครับโอ้โห damage เผาไหม้นี่มันสุดแสนจะระยำใจครับแล้วตรงนี้ครับโอ้โห Hellfire Flame Hellfire Flame ของ Roy ตายไปก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่าใน meta นี้นี่พูริพิซเนอร์นี่โอ้โหพ่อสุดท้ายมาแล้วโอ้โห Roy โดนเฮ้ยโดนดาบแทงเรียบร้อยครับแบบนี้เจนอสของ Roy ครับโดนดาบแทงแตกตายไปเลยนะครับจังหวะนี้ครับโอ้โหดอกนี่ เอาละครับผมตัว damage หลักของ Roy ครับ เจนอสร่าง UR นี่โดนหูหายไปเลยครับหมายความ damage ตอนนี้นี่ Hellfire Flame กับเจนอสครับ2ตัว damage หลักของทีม Roy นี่ ตายไปทั้งคู่แล้วครับแบบนี้เหลือแต่กระสอบทรายโกเกสึครับไม่รู้ว่าจาน damage จะเท่าไหร่มาดูกระสอบทรายโอ้โห damage เท่ากับจึงแมวอะ ดอกนี้ครับต้องพึ่งโบรอสตัวเดียวแต่ว่าใน meta นี้ต้องบอกเลยว่าเจนอสครับพ่อทุกสถาบันก่อนที่แฟลชประกายแสงจะเข้ามาครับ กระสอบทรายที่ไม่ใช่กระสอบทรายกระสอบทรายที่เอาจริงแล้วระเบิดเป็น 2-3 พันล้านครับมาดูตรงนี้ว่า Roy จะเคาน์เตอร์ยังไงแล้ว Roy มา Roy โดนยิงมาหนึ่งที ยิงมาหนึ่งทีแล้วก็มาแล้วโบรอสโบรอสขอแรงแรงขอแรงแรงโอ้โห99ล้านครับ จังหวะนี้เหมือนจะแรงครับแต่ก็ยังไม่สุดครับโอ้โหแล้วดูด้วยทางฝั่งเกลวินครับโดนขโมยตัวมาเตะติด stun อีกครับโอ้โหแบบนี้ยืนยิ้มครับ โอ้โหนี่ฮะพูริพิซเนอร์นี่มันมาเคาน์เตอร์โบรอสจริงๆครับ เอามาเพื่อเคาน์เตอร์โบรอสเน้นๆเอามาเพื่อเคาน์เตอร์โบรอสแบบเน้นๆครับโอ้จังหวะนี้โดนดาบปักหัวแตกปิดพลิกเกมเลยครับตัวของเจนอสนี่โอ้โหหายไม่ได้ครับโดนดาบปักแตกเลยฮะสวยจริงๆครับ Roy มาตรงนี้โอ้โหระเบิดอีกแล้วครับ300ล้านครับมาจังหวะนี้ เอาละครับจังหวะนี้เจนอสครับยิงมา ดอกนี้30ล้านแล้วระเบิดไหมระเบิดแตกไปเลยครับยืนยิ้มอะ combo กับ Hellfire Flame ครับมันช่างสุดซ่าเร้าใจจริงๆครับใน meta นี้นี่อะตอมิกตก meta เพราะเจนอสนี่แหละครับ มียิงเผามงเผาไหม้ครับแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าตอนที่เจนอสเข้ามานี่จะมีผลสักเท่าไหร่ครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่อย่าง594ของเรานะครับเพราะว่าอย่างเซิร์ฟ600เนี่ยตัวละครอาจจะไม่ได้เยอะมากนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ของยังไม่ได้เยอะมากครับไม่รู้ว่าเจนอสจะ OP ขนาดนี้ไหมครับใน meta ของเซิร์ฟเวอร์594และเซิร์ฟเวอร์600เป็นต้นไปฮะที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับแม่แต่เจนอสที่เซิร์ฟเวอร์สุลต่านนี่ที่มันเล่นมาแบบ 4-5 ปีแล้วเนี่ยมันเดือดจริงๆครับอู meta นี้ที่แกสุดในรุ่นครับเอาไม่ลงจริงๆครับโอ้โหเผา 3,000 ล้านนะ อูบ้าไปแล้วครับ นี่ต้องบอกเลยว่าถ้า Roy เปรียบเทียบเป็นไซตามะครับด้านขวามือนี่ฉีเฉียงเฉียงนี่แกก็เป็นระดับบลาสครับแม่ภัยพิบัติระดับหมอลำอะฮีโร่อันดับ1ในเซิร์ฟเวอร์นะครับโอ้โหด้านนี้ แม่เทียบกับไซตามะด้านซ้ายเนี่ยบาสก็ด้านขวาครับแต่รอบนี้ครับไซตามะโดนนวดยับยับโอ้โหเรียบร้อยครับ ทางฝั่ง Roy ก็ยืนยิ้มอย่างเดียวเหลือแค่โบรอนครับติด stun รัวๆทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับตัว damage หายแบบนี้โคตรจะสวยครับโดนดาบปักหัวไปหนึ่งทีนี่แทบร้องไห้นะท่านผู้ชมทางฝั่ง Roy เอาละครับมาตรงนี้เหลือแค่ปิดเกมเท่านั้นครับไอโบรอสตัวดียิงสามโลมาติดอมตะแบบเน้นๆโอ้โหแล้วอาทิตย์เดือนหน้านี่ ต้องบอกเลยว่าแฟลชประกายแสงในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนี่เข้ามาเหมือนกันครับมาอยากจะรอดูจริงๆว่าแฟลชประกายแสงของ Roy จะสุดจัดขนาดไหนครับและเจนอสเนี่ยเขาจะเอาออกจากทีมหรือเปล่าครับต้องมารอดูใน meta แฟลชประกายแสงในเดือนหน้าต่อไปนะครับส่วนอันนี้ครับศึกดวลเทพประจำสัปดาห์นี้ครับก็ต้องเป็นทางฝั่งของฉี่ชิงเฉียงชนะอยู่แล้วครับยืนยิ้มแบบนี้ก็ปิดเกมไปเลยครับพลัง396ล้านครับแพ้385ล้านครับเป็นแชมป์ที่เรียบร้อย